ม่เพียงเทเรย์าัจิมพ์อทีวชสกาลมังโกนักขับตัวล่างไอไดชิกาลมังโก,ก,ก,งกจึงพ์อมุตานามาพิมพซานเนทีรูดีมมนน้มิชชัมงชวนยันเซนิเพ่ไม่ใชนิชชันในกองตำรวจสามนาเร่ไว้โม,มกลุงน้องคิ็งมาเรียนถึงทอนกว่ามาไเพียงยันตะบังมาลีชีล่องนาะเพียงยันมงชวนิเพ่ w ปิกองกระโดมจิตตัววายเด่นเล่นง่ายนเทีช่างล้มกลอยลำง่ายมาั่งจ๊อ लुकिंग आईनी गरुम कतौ नुवाई रेला तबांग लिखम गो चनाई सप्तमा स्टार स्टार मिलमन नेमा मुंगनटिंगथा अम्यूशी सीसुमै रामलीशीसने गावाई थे खानी मान लुवाईनी गो मुरै मंगा शीसने गावाई रे नेमा मुंगनगा लुंगचेंग प्रेशरा फकन किनादेना फेमसा मुमसा थे फकन मुंगस्वानिया मयक फेमंग तमदिन जनवरी ว้หม่มุกดมน้องชิงม้มเรินิงทนอนงอะไงแผ่นยันตะบงังเมลิชิลของนาาแผ่นย,ยันพงชวานิเพะ WFP ก่อนกลุ่มดิสโตไวเดนเล่นไงนี้เทช่างล้มกลอ,กลอยลำเงอาไรมั่งจอลูกยิงไงนี่กลุ่มกระทอเนื่อยเรื่ลำตะบังลิขับก็จส่ไหนช่วงชนันนี้น้าแผ่ย,ยันอยองเพะเมรินมรากลุ่มดิสโตยวาวไวเรติมอเมริกันกมุนมสักรรมโดนทรัมป์ลงไวพังต लेवासाइ एब्रेश डार्कॉन प्याज निफे ग्रोमाइलम ख्रिंग मा रे मुंगरे मुंगान मुलुमशा ग्रुमफंग डब्ल्यूएफपी को लेवासाइ सेप्टेम्बर स्टारकॉन तबांग दाना क्रयाकाय प्याज निफे लताना ग्रुम निंगतुम भाई जोवाई रेतिम लिगङाई निथे शंगदम को लामङाई मोनजो लुगिङाई नि लुए रेङान ना टाइप प्याज तबांग मलि शिलोखौ थाङाई लिथ खामनि गोसोनाय सानिया खेम मुनि फे नु आबबायला समोजो लुआ संखे लुआ दोन बें लुआ जोंनि निफे नुजोङ ए गायामों खेमब्लि फे ap tin alata shonoga shangego in da byu tuwa shonike message kona sathuwa ko leche leka boma mvunga ka leka nikono nan 30023 nase shlom ko e ha dewa ko mo do luwa 3002 nluwa e da khule ma lewa to ke dani msan shani ko kain lu rezo nge ka di songa ya no jo wft phe mo tajan an kep of bi phe sam yari tekuna jorabi பை நாகரம் ちょ አይ တန် تھا มุง ಮರೆಲಂಗೈ ಲಮ್ಮುಸುಮ್ಲು ಜೋಯ್ಯಾ ಲಮ್ಮನ್ ಮಿ ಪ್ರಾತೆ ಯಂಗ್ ಫೆ ಮರೆನ್ ಮರಲು ಖ್ರಾ กร ೂಮ್ ಯಾಶ್ಗನ್ ಬ್ಯುಯೆಲಂ ಸೋನೈ ಡಬ್ಲ್ಯೂ ಎಫ್ ಪಿ ಗನ್ ನತಾದೈ ಫ್ಯೆನ್ಯೆ ನಿ ಫೆ ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ ಸ್ಟಾರ್ ಚಾ ಫ್ಯೆನ್ಯೆ ಮوں ಶುವ ಗಜಿಗ ಬಾಯ ಯಂಗ್ ಫೆ ಮರೆಲಂಗೈ ಮوں ಮುಸುಮಿ ಖಿಂಗ್ ಮಂಗಾ ಫ್ರಾ กร ೂಮ್ ವೈರೈನ್ನ ದೈ ಆಟೋಬಾಸ್ತಾ ಕನ್ಗೋ ಮರೆಲಂಗೈ ಲಮ್ಮನ್ ಮಂಗಾ ಫ್ರಾ กร ೂಮ್ ಯಾನಾ ಲಂ ಸುನ್ವೈ ಫೆ ಮಂಗ್ ಚೇರುಯೈ alungdon ni go pyanyan da bangata na tatut na salam khrak phe anje mecho du sang ko lit laprana pyan ni yong a lam phe che ani che rau shangdom ko lo yang gro thap thuk mununa re phe mong dit kham go sunai nongking mure na pyan da bang mulishi ko khong thas nu ngai pyan thing go kim mi janta ga jawanan yakhang na grum thau rakdong ngai thing go kru sa group in go grum ko thau lue sham yak grum ngai lam sunai dai pyan mungsuani go kingkong company ning mach star brothe pin wai nyan pyan dap the ke a bomphom ni ga sat poyam cho ไว้มอเมรกาบ้าใชเมรกาบ้าสัมปรสติงดาโตเด็กอนพรองก้ยเย็นวายีนไรมาอะไรเร่ตดือนกันยามามุงดั้งแต่เมื่อวันทม่25กันยายน2564ที่ผ่านมาลุยนี้ก็ไม่มาชี้สินงาวเลยซีซั่นใหม่ก็ยังพียนต์ตบบ้าบงลำเช่พอมจะคราดซาดายมาโจมไม่สมฉิกร လန်နာကပါကပိုင်မချွန်ရိုင်းမငါန္တရိုက်ခုဆခုမိုင်မရီမလီပလာခရိုင်မချွန်မရိုင်းလငိုက်ချဲခုဆကလာချဲမတုမနွေဆန်ငိုင်ခုမရှင်သွဲရီခုမိုင်မချွန်မရိုင်းလငိုင်ငဝိုင်လာမြမအမျိုးရှိရပုံကအော်တိုပါရှတာရှိရရှိနိန်တော့တိုင်းရဲ นิมาดูไว้ม่อเปียนไซาลัมนีก็เี่ยนเพียงจับบะมบงลำคูกษัต่เมจอมไรสุมชีละคองลังนักระปากับไปเมจอมไรจะกคูขาพ่อมาเจอมไร่ละไงเชะกษะซากรลาเชะมตุดมันหน่ยเสียงไงคมชันด้ริบครเมย์เจอมไร่ชีมงางายลำตังมตุนตายเร็สกายกินรานไรชีมิสะเชะซีสมัมโลชุมไรนางามไม้มงโจเชะไตงีเรียมันทะเลแตงนามไรชีละคองจึงพ่อมุงไรกรู ชมมงเชระใครมงนะมามอไรมาซุมพระกีมมงเฉแต่เห็นตารตงนิชากเมไรละค้องพระเฉะมุนมงโกกโกมไรละงเรีลเลยลลเจือไววมุงชวานีโกครามจีทจมเทนใจลำเฉะชิงราตราธรรมมามจอสีครุมสีทนันครุมช้างายอดเดนชาเมียมเจนตบก้เพยียนตราเฉะชิงกิมชานีอันซางครุงกระจายลำอมิวมิวเฉะชิงกิมาขอค้งต้ไหละะลำนิเพ คุมค,คราตดไหลง่ายเพมูมูไดวยลำต่างมตุนใจเร็มแต่นิงขิงกองคุณมงานนิงาใลว่าใสาสตาร์ชคูลมมนยามมามงตันติงชาอมิวชีมไรมงอาซาครูชีมงาสีสมวันนะาไรมงาซาคูชีลงไงครานึงมาลูไวมงเร็มัมนิ่งคิงกองคุมลอเรนิงชาสีสมไปอมิวชีก็เม,มรัยมลีซาสนิชิมสัดงาวานนะ้ คิงคองคุ้มสุนิงท่าก О, ม็มารายมือสมซายคูชิงาาเอาไว้เรเดมแต่ในคิงคองคุมงานนี้สตาร์คูลแมนสีสัมม่มไจะพันเทชิงโดยยังเรารัวไหวเพะมูลวยเร็วยามามิวชีพงก็อิมูชีนิยาลามัมสกสกนในบุงดีมสิงห์นนะาตัางมุดดันได้จะพันนี้ก็แต็มมันคำกริ้งไงชิกาจะพผน,นิเจตัดตุ๊ตคือคินลูยท่าจอจากผน,นิเพ่มาข่องยิงได้จะกันนิเรำลำต่างมุดโนใจเร็ว ยิงเพียงตับก็คิงข้องคนละายหนึ่งฟบริสตาโปรละไงยาชนีอาคังอญายสิงนามุดูสกุฎไวแต่ก่อนเมลีนิงละมันเพียงตราเทชิงกิมิชานีอันซาและตัดผ่านน้มิวมิวเทงครุงกระจายขู่กลอยเทชิงกิมากโวอคังตัดไหล่ลำนีเพ่ติงยังตัดไหล่หงายเร็มพรกินรมึนั่งฉันลพินดับแกออุบขังได้กินอะท พียนมาอนนั้ละครในมั้จ้ะกินามชานี่มิจังอะมาเอร์พักกันกินราคตากีไอเอโจมคังไตมเรียกทองนี้เอะกินรามชานี่เป็ดพยนมาอนนั้ละครนั้กลัวง่ายเป็ดพักกันกินราชานงยังมีชื่อนายูสจันเดะสุนัยเคไเอโก้ฉันเทอุบคังไตมเรียกทองนี้เชะมกินรานี่เดชางน่โมดูเทเพียนละครง่ายเรื่องลำกินราชานี่สุนัยออตุบัสตาโปรส์นียาสิมงเซิงตงมเรนัดจีเิงถึงตุงมากาเชโมชันมเรสิงโชกุนยาเซิงถึงยังก็เคไอเอโก้พยนมาละคร စံတောင်စိမှုသက်မိုရှင်မရေနိသကိရယမိုဒိုသက်မြန်မာနိုင်ငံမှာ KOKE ဖွဲ့စည်းတည်ထောင်တာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာ KOKE ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်တာမှာဟုတ်ဘူးစတောင်ရှင်ကလည်းလူတည်ဆောက်တာတခြားရောလည်းလည်းကလည်းဖွဲ့စည်းပြီးအားလုံးရဲ့၄လူတည်ဆောက်တာကြောင့် KOKE ကိုလည်းလူတည်ဆောက်တာကျွန်တော်တို့မှာသာ အစီအစဉ်ဒီမှာတို့တိကျစုံတဲ့မြို့အတတ်ပြပါတယ်ဒါပေမဲ့တချို့လူငယ်တရားတော့စီုံးလို့မရအောင်အဲ့ဒီအချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့လဲခန့်သာစီးတာခေါ်သွားတာဆွဲခေါ်သွားတာ model လဲလုပ်ရပါတယ်အကန့်မှလူတိကျစုံလေဆိုတာကတော့ဘာမှအငှော့စရာတော့မရှိဘူးလို့ကျွန်တော်ပြောလိုပါတယ်တခြားနေရာမှာလဲကျွန်တော်တို့ဆူဆောင်းပါတယ် พกกันกินเรากมีผิพับ่คเอกบดีแปอมพงนี้ผมันันละคนมจอนับร่างามงชวานี้ไมอยากขึงามาเอรเและว่าสเดินปสสาสมีนเงตองเกมมเรนิงทอนน้ำหม้อเมเรมกะกเอก้อนมันันละคนเตียนพังมันไอนชานลลไงมีซบุมกนครัมาเินรบาเทพักเรกบาทม่ชรมงอท ပုံးကြမိုင်လမ်းကလောနာတဲ့ရှိနှခင်ရှိယဖန်ရှိကန်လေနမ်တူမြန်ဖြင်ကော်မရှင်ကွန်နဒောင်းတိုင်းရမကလုံးရှင်ဝမ်ကတာမဆောင်ကော်ကမွှှဝရှိန်လမ်းထရာဥပတိအခန်းလမ်းချေမရိဆမ်ဆတ်လမ်းပေအချူခရက်ခွန်နေရှံက กสุกบรองบินชงนไม่เพมสัมรำลวยมิมอมมยมจอมรีกบานาลกมรีกชองนิงทอนนีชะพงจอไม่ขอสุนพงมิชาอุพงนองคอมสายมิชรอดายชิตันจะสายกสุกบรองกละลวยลำนีเพคุมปัตยงานนานดาวไดเร มจนเรกบาเทพกันเรกบานาลำกบามงชวคสาญลำลำเบลลำเชสุนชิงไรมึงชวทิศทงอราเมเรมงาชิงไรมเรมงลัามชาพงจอมัยลำมงกลวนาเทชนะกีชเสียพังกอนจะพดคิมลีจุคราชิงกันบรูคมนามงเพอดุปสตมสยามช่ยทาดาวดานมุงเรยาอเมงดาวัยโกพังก่ามงอรัดวาดิงซากริงงานลมงลอมเร Ya ten pakan genera te nyan pian gom shen te kya e ni kisa boi bin ngay sha nga lako mga tap ni pian ma nan lako nay lam ni mong glow ngay re. Nye ma mong nang lung seng pru e sha pakan genera te na pian sa mung sa te pakan mong shwa niya miyak pe tam du nyan na re. Pakan lung seng genera un mong na shang lo pian tap kya e bong pong pong ni jum kang tay shra de ยิ่งเชิญตับก็เชิมันทุ่งไงมุจอ่ก็สัดไปนี่เลยจะไงเร่ยิ่งเชิญกมช์ก็ราจตัดไปกลัวนั้นช่วยเป็นตัวไอพังจึงพวมึงตาเมจันจะวายไรนะบุ้งลำเทมึงเดยจะเล่นาคสัตรย์ไงเรพักกันกินนานาแค่เอจมขังได้เสียงตองมาเรเพ่ไปลุ่มตัวน้ำตูวยิ่งเชิตับก็มาเก้าน้ำมาเรีนี่เพมุงเชิญมันทุ่งก็สัดไงช่างกาหังละบานีเทมึงกับก็สัดไงเรพักกันกินราเพ่เมจันโบก็สัดไงก็สุดมัาลามเพ่จมขังมายุ่งไม่เจอรอี ပကံကိနံချလိုင်းကိုမစမ်ရမ်စွန်ဒိုင်ရဲအဲ့ဒါဒီစိဝါရေးဒေသာက္ခဘုံမဘဝအေဒါဒါဘုံမကောရရှိတာအော်တိုမဆန်လို့စိဝါရေးခုပဲခုပဲတော်ရီဒီဘုံမှာတူတူစီသတိရတာတော့မကံဘူးပေါ့လေကံတူတူစီသတိနေရတဲ့အစားတော့ဒီဖြစ်တယ်ဘုံမလို့နော်ဟိုကျွန်တော်တို့တွလိုင်းခွဲစီရ solution ရဲ့တူတူစီဘုံမှာရဟိုဆောင်းရည်ကြီးညေကညကနောပြုလုပ်ရေးဆောင်တာ ลมันก ja e no ็มัวันจีมัวโมลี่ยังเสียงตองมาเกาสันจวยนำมาพิจฉมาลังมเรนดยันพตัแท้เอก็บีเดียปองพมพงนี้กสับไวลจัลนาบินไงเร่เสียงตองเรมกาเดชิงมุดนามุดูยันพิจตัก็นำมาพิจมเรนิงทนมาลังมเรดองกุลนาจันแท้พมันทุ่งไงเรนนาบุงลำแทะมุงกสัตไงปัละของดัรัมตัวว่าไเร่กสัตไวมจอพักกันกันนาเมชิกทองชโรคสันจวยมัรนาบุมมัียง

เวันปรนะเมินชังหลบทงเชีคร์โอคุณน่กษัตรย์ป่วยบินในสุวรรณิชะเพียงมาซาละจัวมาเย่เมจ๊ะกษัตริย์ป่วยแท็นี้จะไกินนามุงชวรรณิเพะชิมลุมละมัมาตูชิมลมครั้งงานามาตูพระจิตร์สนใดลำเจริญไว้มาคำนิยมองเชียรอคุณน่ะฉันถึจุมครังใดกินนานิชะกินรามชานิเพียง่มมันนั้นและคนละลำจะจัลนากระว่ายเร่เสียงชูบทาสเวด้ 안주려 파다비 차치차치차치 나선축 이 무강과 이 무강과 이 무강과는 모두 어머니 무아들과 그김그시가감답력함 두고 바노보고 파칸긴라코 케에답니 펜마난라코내람고 펜드루무감와 퀘산맛나람타 로가사포이샹나마투로코내레람소나이 저룹내만나냐의 십아나신세기 축닝부 တေဘဝုန်နေတဲ့အချိန်မှာကျတို့နိုင်ငံသားတာတီအာလုံးရဲ့တာဝန်ချပါရကျတို့အာလုံးရဲ့တာဝန်ကိုတရှိနာနေပြီးမှကျတို့ရဲ့တက်ဖွဲ့ထဲမှာကျတို့ဒေါ်လာကြီးဖွဲ့စည်းသေးမှာဝန်ပူအာလုံးစီမှာတာဝန်ရှိပါတယ်လန်းလန်းလန်းဥဖုံနကောမကဖန်လခနယ်လမ်းခေါ်ဝဲမချရှင်းကန်လေနကန်ဘဘူလီကလိုရှာငိုင်မုံရှိဝါနီတမ်လူတမ်ရှာရခခဝိုင်ရလမ်ကနမ်ရှာနီစุนိုင်း မေစတာအမလီယာရှိနီကွန်မြန်ဖြန်တပ်ကိုဖကန်ကင်နာဖဲဘိုင်မတူအပခန်းလူနာမတူမချီနာဖကန်လမ်းဖဲဂွန်စာကဘာချက်ဖျန်မန်ထူဝိုင်ရိုင်နာကေအေကေဘီဒီအပုံဖုံတပ်နီချက်ချခရင်ခရင်ကစတ်ပွယဘင်ငိုင်ရဲမြန်ဖြန်တပ်ကိုဖကန်တဲ့ဖျန်မန်ထူဝိုင်ချမြန်ဖြန်တပ်ပါလောက်နာကဘာကဘာယဘုန်လမ်ခုကစရလမ်နီယာမချောမုံရှွာလောလောခါခလာစီဆုံဝိုင်ရဲ ကျနော်ညူးချာနေရတီဗီစီကလမန်းဖက်ခပ်ဒတ်ငိုင်းနှိုးဖုန်နောင်းနေယောင်းမိပြောခမ်းကြငမက်ကလော